Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม World War Z นะท่านผู้ชมนะบนเจ้าตัว Nintendo Switch OLED หรือว่า Nintendo Switch OLED นั่นเองนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็อยู่ในด่านนิวยอร์กนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ลิงก์ซื้อในส่วนของเจ้าตัวแผ่นเนี่ยอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะมีบริการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องเนี่ยก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันนะครับหน้าจอเนี่ยมีขนาดความยาวนะฮะ7 นิ้วนะเรามาว่ากันด้วยเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับ CPU กับ GPU เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Tegra นะท่านผู้ชมนะ NVIDIA Tegra นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีจุดเด่นก็คือต่อออกจอได้นะระบบประมวลผลมันเนี่ยความแรงจะอยู่ที่ 0.4 teraflop นะถ้าต่อกับเข้ากับ dock ของ Nintendo Switch หรือว่าต่อออกจอเนี่ยจะสูงสุดได้อยู่ที่ 0.5 teraflop แล้วก็ต่อได้สูงสุด 1080p นะหน้าจอความละเอียดแบบไม่ได้ต่อจอไม่ได้ต่อออกจอนะท่านผู้ชมนะจะอยู่ที่ 1820 คูณ 720 หรือว่า HD แล้วก็ถ้าต่อออกจอก็สูงสุดได้ Full HD นั่นเองนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ต่อจอได้นะครับ แล้วก็ROM ภายในตัวเครื่องจะอยู่ที่ 64 กิกนะท่านผู้ชมนะเขาให้มา 64 กิกแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มได้สูงสุดถึง 2 เทราไบต์นะเป็นในส่วนของ Micro SD card นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าสเปคครบครันนะครับในราคานะครับ ถ้าเป็นมือ2นี่จะอยู่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทนะครับ มือหนึ่งจะอยู่ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัวที่สเปคดีมากๆนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งจอเนี่ยเป็นจอแบบ OLED นะ จอ OLED ที่ทุกคนเรียกกันนะครับ แล้วก็เล่นได้หลายเกมนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมอันนี้ผมเล่นในส่วนของ World War Z อยู่นะครับ ภาพก็จะรันได้ประมาณ 30 frame rate นะ บางเกมก็ได้ 60 นะครับ อันนี้อยู่ที่ว่าเล่นเกมแนวไหนนะครับท่านผู้ชม
Well, it appears my associates on the other side of this door is either passed out, drunk,
นะ ถามว่าต้อง ต่อ อินเทอร์เน็ตเล่นตลอดไหมนะครับไม่จำเป็นนะท่านผู้ชมนะ
or deceased.
อยู่ที่เกมนะครับท่านผู้ชมนะ บางเกมก็ไม่ต้องต่อนะครับ
We'll check it out.
บางเกมก็ต้องต่อนะครับ
Stay on the radio.
ถ้าเราเล่นโหมดออนไลน์เราก็ต้องต่อเน็ตเนาะคนดูเนาะ ไปโอเค เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยลูกซองว่ะ เก็บลูกซองมาได้ไหม อันนี้ secondary อ๋อ ปืน2โอเค มาเราต้องไปตรงนี้นะครับ ตามภารกิจมาสักหน่อย โคตรโหดโคตรตรึง ไปเลยเด็กครับนาย จอใหญ่มากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมบอกตรงๆนะครับ
We ain't alone.
เฮ้ย อันนี้ซอมบี้ สวย เราเอาในส่วนของปืนสั้นมานะคนดูนะ โยนระเบิดไปครับ นี่ผมเล่นในสาย gunslinger นะท่านผู้ชมนะ ไป
Stevie, we got a gate here. Ah, yeah. Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in.
ชาร์จกระสุน ก่อนนะ โหลดกระสุนโหลดกระสุนไม่ใช่ชาร์จกระสุน
There's multiple switches to open them.
เฮ้ยมันมาแล้ว ว่ะ
Some of them are on timers.
จอยดีนะคนดูนะซื้อไปเนี่ยเกมมันเล่น2คนได้นะครับ เกมพวกนี้นะครับ มันให้ไปฝั่งนี้เหรอ ฝั่งไหน
Move!
ให้เปิดประตูไปเหรอ อ๋อตรงนี้
Creep, I know your ass is there.
เกมนี้เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเล่น cross platform ได้ในส่วนของ PC แล้วก็คอนโซล Xbox แล้วก็ PS5 ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ สับสวิตช์2อัน ฟันระยะใกล้สวย ไปเพื่อน
Gas bag, moving in.
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
Another gate in here. Keep your eyes open for a switch.
สวย ให้ไปตรงนู้นเหรอ มันให้สับสวิตช์นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นสถานีรถไฟแน่นอนเลย จั๊ว
Hurry, hit the next switch.
ไปสับสวิตช์ตรงนู้นนะเฮ้ยมันมี screamer ว่ะคนดู ไอ้พวกนี้มันชอบเรียกซอมบี้มานะครับ
Switch. Screamer!
สวย
Creeper's close.
Creeper Cloud แล้วเข้าไปในห้องนะท่านผู้ชมนะผมไปสับสวิตช์ก่อน โอเค เฮ้ยโอ้โห
Stevie,
Creeper มาพอดีนะ ครับ
tell me there are no more gates.
เฮ้ยตัวยักษ์ตัวใหญ่ระวัง
Ammo coming up.
สวยเพื่อน
I almost ate it.
อันนี้เป็นปืน3โอเคเก็บปืน3 X เป็นการเปลี่ยนอาวุธนะกด X ครั้งจะเป็นใช้ปืน3ปืนใหญ่นะท่านผู้ชมนะนอกนั้นก็จะเป็นปืนเล็กนะครับปืนหลักกับปืนรอง ไปมันให้กลับไปที่เดิม เฮ้ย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  นี่ดิ สับเลยเลยครับ กด R นะครับเป็นการแบบว่าใช้อาวุธระยะประชิดนะ เข้ามาเพื่อน
Come on, give me
เปิดกล่องก่อนนะครับมีของไหม โอเคนี่อาวุธ tier 2นี่หว่า ผมควรที่จะใช้อาวุธ tier 2มากเลยนะแต่ผมไม่ใช้ครับ เพราะว่าถ้าผมใช้อาวุธ tier 2ก็ มันจะทำให้ตัวผมนั้นไม่ได้อัพเวลปืนสักที
Moving forward.
โอเคมาทางนี้แล้วยังไงต่อเหรอ
Bad.
ปกติเรามาฝั่งนู้นนี่หว่า
We've reached some kind of station.
โอเคไฟ The door control โอเค ฟันดินี่ ตัวผม gunslinger โหดอยู่นะ มันอยู่ที่การเลือกใช้คลาสด้วยนะท่านผู้ชมนะ สวย ผมลงไปเปิดกระสุนไปเอากระสุนก่อน เดี๋ยว interact จุดนี้ก่อนนะคนดูนะ ปั๊บ
Screamers calling in more.
Door sliding open.
เก็บของมาครับ
Noise is gonna bring 'em in.
โอเค
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running. Oh,
ไปมันให้ยิงกันฝั่งนั้นทีนะคนดูเราดึงผมเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่ก่อน สวยสวยเพื่อนฟันไว้ มาละ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาละ เฮ้ยมันจะมาถล่มเราคนดู
Oh, yeah! Racking them up.
โอเคปาแกนิตไปครับ นี่บึ้มบึ้มทั้งหมู่คณะ แป๊บนึงผมเอาเขาไปเอาของก่อนรู้สึกว่าจะมีบอมอยู่ตรงนี้นะ โอเค โอ้เฮลเย่ มาดิมาดิมาดิฟันกลางวงกลางวงล้อมคนดู โคตรโหดโคตรตรึง
Get away from me! Yeah, uh-huh.
มันให้เรากันฝั่งไหน Enemy side มาดิครับก็มาดิครับ
They've got me surrounded!
ก็มาดิครับน้องก็มาดิครับน้องโอ้โหเยอะเยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
Get some, bitches.
ตรงเนี้ยมันต้องมีดฟันอย่างเดียวแล้วล่ะคนดู โอเค
I'm reloading.
โหกระสุนจะหมดแล้วว่ะแป๊บนึง เติมกระสุนสักหน่อยละกันเติมระเบิดสักหน่อยละกัน สวยครับเพื่อน
They're climbing!
Steve Croning อุ้ยอุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงหิวเลือดก่อนเลยคนดู แอะ ยิงหน่อยเพื่อนเอ้ย โหลดศูนย์ก่อนครับ
Gotta shut him up.
I see the screamer!
มันมาแล้ว Screamer ยิง Screamer ก่อนเลยคนดู
Here they come!
สตรีมเมอร์ไม่ใช่ Screamer โคตรโหดโคตรโหดโคตรตึง ก็ยิงมันตายไปแล้วนี่
Scratch one screamer.
โอ้โหนี่กำลังขึ้นมา
They're climbing!
เราต้องปกป้องพื้นที่ไว้นะครับคนดูนะ
Who's next?
กันไว้หน่อยเพื่อนเดี๋ยวมา สวยมาเฟรนบู เฮ้ย ปล่อยมันขึ้นมาได้ไงวะ เฮ้ยใครมันหัวเราะ
Bravo!
โหด่านนี้ยากอยู่นะครับยากเอาเรื่องเลยแหละ
Did everybody get some?
รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
Reloading!
All right, now,
เอาว่ะเอาว่ะ
control booth and get the other door open for me.
โกโนดโกตรึงรถไฟเรามาแล้วนะครับ
How are we supposed to reach it? There's no way down.
We each have a calling in life, love.
แต่เราต้องป้องกันในตรงนี้ นี่หว่าคนดูแป๊บนึง
Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
มาแล้ว Fire the side มันให้เราขึ้นไปด้านบนสินะคนดู เฮ้ยโอ้โหบอมว่ะเปลี่ยนเลยดีกว่าคนดูอันเนี้ยน่าจะโหด
Online.
หนึ่งนะ
I found some defenses.
อันนี้จะเป็นแบบพวกของนะครับไว้วางเมื่อกี้นี้ มาให้เราขึ้นไปด้านบนสินะ
We got a fan in the way. What about the switch?
โอเค interact ตรงนี้
All right, let's go. Weirdest subway station I ever saw.
นี่ไงปิด แล้ว
Keep it down.
ไปฮะ เอาว่ะเฮ้ยมาละ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ ประมาณนี้นะฮะในส่วนของเจ้าตัว
Toxic gas down below.
World War Z นะท่านผู้ชมนะบน Nintendo Switch OLED นะหรือว่า
Climb over it to get inside.
OLED นั่นเองนะครับอันนี้เล่นได้นะแล้วก็เล่นได้แบบว่าลื่นๆด้วยนะฮะสามารถพกพาไปเล่นนอกบ้านได้นะครับ frame rate มันจะอยู่ประมาณ 30 ถึง 35 frame rate นะประมาณนั้นเลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะก็ไม่ได้มีอาการกระตุกหรือว่า lag แต่อย่างใดนะครับแค่ frame rate มันจะถูกล็อกไว้ประมาณ 30 นะเพื่อให้เครื่องมันเล่นได้ดีนะก็ถือว่าโอเคนะครับเกมนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2018-2019 แล้วนะท่านผู้ชมนะ
Let's get across the pipe.
เกมก็ค่อนข้างที่จะเก่าอยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าภาพยังสวยอยู่นะครับก็ใครที่อยากซื้อนะครับก็ไปซื้อได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยในส่วนของ Nintendo Switch OLED ตัวนี้แล้วก็เจ้าตัวแผ่นเกมนะครับ World War Z นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับไปซื้อกันมาได้นะฮะสำหรับวันนี้พี่โค้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกันไปโค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง
Let's get across the pipe.